ภูมิปัญญาไทยจีน ดูแลเส้นเอ็น กล้ามเนื้ออย่างยั่งยืน น้ำมันนวดสมุนไพร เปี่ยมรัก สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากใช้เวลานี้พูดคุยกันแบบสบายๆ ในฐานะคนทำงานกับสมุนไพรไทย และสมุนไพรจีนมาเป็นเวลานาน หลายคนอาจจะเคยสงสัยว่าทำไมคนสมัยก่อนถึงไม่ค่อยพึ่งยาเคมี แต่กลับใช้สมุนไพร ใช้น้ำมันนวด ใช้ยาทา แล้วสามารถอยู่ได้จนแก่เฒ่า เดินเหินคล่องแคล่ว คำตอบไม่ได้อยู่ที่ความแรง แต่อยู่ที่ความเข้าใจร่างกาย วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาทำความรู้จัก น้ำมันนวดสมุนไพรเปี่ยมรัก ในมุมของศาสตร์การแพทย์จริง ๆ ไม่ใช่แค่ขายของ แต่คือการให้ความรู้ ในแพทย์แผนไทย เรามองร่างกายเป็นระบบของลม เลือด เส้นเอ็น และธาตุทั้งสี่ อาการปวดเมื่อยไม่ได้เกิดเพราะอายุมากอย่างเดียว แต่เกิดจากลมเดินไม่สะดวก เลือดไหลเวียนไม่ดี เส้นเอ็นขาดความยืดหยุ่น แพทย์แผนจีนก็คล้ายกัน เขาเรียกว่า ชี่ติด เลือดอุด เมื่อพลังไม่ไหล ร่างกายก็ส่งสัญญาณเป็นความปวด น้ำมันนวดสมุนไพรจึงไม่ใช่เรื่องผิวเผิน แต่มันคือเครื่องมือเปิดทางให้ร่างกายฟื้นตัวเอง ตำรับน้ำมันนวดเปี่ยมรัก เป็นตำรับที่สืบทอดกันมาตั้งแต่ยุคของปู่ชีวกโกมารภัจปู่ชีวกไม่ได้รักษาแบบเร่ง แต่รักษาแบบไม่ฝืนร่างกาย สมุนไพรที่เลือกใช้ต้องทำงานสอดคล้องกัน ไม่ตีกัน ไม่รุนแรง นี่คือเหตุผลที่ตำรับนี้ใช้สมุนไพรล้วนๆ ไม่มีสารกระตุ้น ไม่มีเคมีร้อนแรง ขออธิบายสมุนไพรหลักๆ ให้เข้าใจง่ายนะครับ น้ำมันมะพร้าวเป็นน้ำมันผ่า ช่วยนำตัวยาซึมลึกและปลอดภัยมากแม้ผิวแพ้ง่าย เถาวัลย์เปรียงเป็นหัวใจของตำรับ ช่วยเรื่องเส้น เอ็น ข้อ เหมาะกับผู้สูงอายุอย่างยิ่ง สมุนไพรกลุ่มรสร้อนสุขุม ช่วยคลาย ฟื้นฟู ไม่แสบ ไม่เผา สมุนไพรแก้พิษ แก้คัน ทำให้ตำรับนี้ไม่ใช่แค่นวด แต่ใช้ได้รอบด้าน นี่คือเหตุผลที่ผมเรียกมันว่า ยาสามัญประจำบ้าน ผมขอเน้นตรงนี้มากนะครับ น้ำมันดีแต่ใช้ไม่ถูกก็ไม่เห็นผล การใช้ที่ถูกต้องคือ ใช้สม่ำเสมอ ใช้ในปริมาณพอดี นวดให้เกิดความอุ่น ไม่ต้องแรง จำไว้อย่างหนึ่งนะครับ สมุนไพรไม่ใช่ยาแก้ปวดฉับพลัน แต่คือการฟื้นฟู ใครที่บอกว่าทาแล้วไม่หายทันที ผมอยากให้เข้าใจว่าร่างกายต้องการเวลา สุดท้ายนี้ผมอยากฝากไว้ว่า สุขภาพที่ดีไม่ใช่เรื่องของคนป่วย แต่เป็นเรื่องของทุกคนในบ้าน น้ำมันนวดสมุนไพรเปี่ยมรักอาจไม่ใช่ของแพง แต่มีคุณค่าทางใจสูงมาก มันคือความห่วงใยที่เรามอบให้พ่อแม่ ให้คนที่เรารัก และให้ตัวเราเอง ถ้าทุกบ้านมีสิ่งเล็กๆ แบบนี้ติดไว้ ผมเชื่อว่าความเจ็บปวดในชีวิตประจำวันจะเบาลงไปได้มาก ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังครับ